คุณสามารถเอาคลิปนะคะ สิ่งที่โค้ชแบ่งปันเนี่ยเอาไปใช้ตั้งใจใช้แล้วมันจะเห็นผลจริงค่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากให้ความสัมพันธ์ ความรักของคุณดีขึ้น คุณอย่าคิดไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นค่ะ มันอยู่ที่การ ที่คุณรู้จักตัวเอง จริงๆค่ะ อันนี้นะคะจากประสบการณ์ผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่อดีตคือ ก่อนที่จะมาเป็นโค้ชเป็นครูเรื่องของความรัก อดีตคือไม่เคยสมหวังในความรักเลยค่ะ แต่มันก็คืออดีต แต่โค้ชยกตัวอย่างเอามาเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนลุกขึ้นมารักตัวเอง ลุกขึ้นมาเห็นค่าในตัวเอง ลุกขึ้นมามีจุดยืน คุณจะสามารถสร้างความรักของคุณได้ ใหม่หมดเลย มันจะไม่มีทางเหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแค่คุณรู้จักตัวตนของคุณ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ เราจะคุยกันสั้นๆ